ตัดด้านข้างแล้วก็คือปล่อยเลยครับเพราะว่าตัดรองทรงไว้ขอบก็คือไว้ขอบไม่ต้องลบเหลี่ยม มาครับเราวันนี้เราจะมาตัดรองทรงต่ำแบบไว้ขอบนะครับที่หลายท่านถามเข้ามาว่าชอบถนัดตัดหวีนะครับก็เลยอยากจะวันนี้เราจะมาทำการตัดหวีรองทรงต่ำแบบไว้ขอบกันครับไม่ได้ใช้ตัดฟันรองนะครับเรามาเริ่มกันที่ตรงหลังใบหูก่อนเลยนะครับ การการที่เราจะตัดรองทรง นะครับไม่ว่าจะเป็นรองทรงต่ำรองทรงกลางหรือว่า รองทรงสูงนะครับก็สามารถไว้ขอบได้ทั้งหมดนะครับ ถ้ากรณีที่ชอบตัดหวีหรือว่าถนัดตัดหวีนะครับก็ดูตามนี้เลยนะครับ ไว้ขอบหรือไว้เหลี่ยมก็เป็นอันเดียวกันนะครับหรือว่าบางในภาษาช่างก็จะเรียกนะครับเรียกแตกต่างกันออกไปบางท่านก็ว่าไว้ขอบหรือเปล่า นะครับหรือว่าบางท่านก็บอกว่าไว้เหลี่ยมเหรอนะครับก็ที่จริงก็อันเดียวกันนะครับขอบกับเหลี่ยมก็ ก็น่าจะเป็นช่วงขอบอันเดียวกันนะครับการที่เราจะไว้ขอบก็คือเราตัดด้านข้างแล้ว ไม่ต้องเก็บขอบหรือว่าเหลี่ยมนะครับตัดแล้วจบไปเลยนะครับแต่ว่าการที่เราจะตัดไว้ขอบต้องดูองศาให้ดีนะครับ นะครับจะพยายามให้ปาดในครั้งเดียวคือจบไปเลยนะครับส่วนมากถ้าตั้งหวีแล้วอยู่ระดับต้องการให้มันอยู่ในระดับนี้ก็คือปัตเตอร์เลียนปาดสวาดนะครับก็คือ ให้ได้โครงสร้างไปเลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่มา เก็บเหลี่ยมตรงนี้ออกนะครับตรงนี้เราจะปล่อยให้เป็นขอบนะครับตามที่ลูกค้าสั่งนะ นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับผม นะครับก็ นะครับการใช้หวีเล็กนะครับหรือรองทรงต่ำนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมจะทำไปดูแบบช้าๆนะครับ ถ้าท่านที่ใช้ฟันรองนะครับก็มีนะครับ ถ้าใช้ฟันรองเราก็จะตวัดแต่ว่าเราจะใช้หวี สกัดด้านบนนะครับสกัดหมายถึงว่า ตอนที่เราเผยอปัตเตอร์เลียนที่เราใช้ฟันรองก็จะ มีหวีสกัดด้านบนไว้เพื่อว่าที่จะไม่ให้เส้นผมลอยหรือว่าไม่ให้ สูงเกินนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามีขอบนะครับอันนี้คือเหลี่ยมคือขอบนะครับที่ลูกค้าต้องการ อย่าไปลบนะครับผมนะครับอย่าไป คือว่าลูกค้าต้องการให้เป็นเหลี่ยมรอบแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ก็คือเราวางหวีแล้วตัดแล้วเราก็ ไม่ต้องเก็บเหลี่ยมนะครับก็พยายามวางหวีให้ได้องศาแล้วกันนะครับ นะครับถ้าตั้งสี่สิบห้าก็ตัดไปแล้วก็คือ ปล่อยไปเลยนะครับถึงแม้ว่าด้านข้างของลูกค้าจะเป็นบานๆออกนะครับแต่ว่าลูกค้าเข้าใจนะครับว่า ในเรื่องทรงของ ไว้ขอบนะครับก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับผม ครับก็นะครับ ก็ดูกันไปช้าๆนะครับ ก็คือเราจะตัดแบบนี้ไปเลยนะครับ ตัดแบบ สมมติเราตั้งหวีตัดแล้วก็คือจบไปเลยจะไม่ต้องมาทำการ ลบเหลี่ยมหรือลบขอบนะครับ ก็คือเป็นการตัดรองทรงต่ำไว้ขอบก็จะประมาณแบบนี้นะครับ แต่คลิปนี้ผมไม่ได้มากันให้ดูนะครับ ผมแค่บอกเป็นแนวทางนะครับ ว่ารองทรงต่ำไว้ขอบเป็นยังไงนะครับผม ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับช่างใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ